สวัสดีค่ะร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้กสิมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ประจำทุกวันเช่นเคยนะคะมื้อนี้กสิมาอัปเดตเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะคะอ่ะมากันที่อุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นแรกของเรานะคะ จะเป็นนะคะผานขุดมันนาซ่านะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้นะคะปรับซ้ายขวาได้นะคะผานขุดมันนาซ่าตัวนี้นะคะ ใบขุดนะคะจะเป็นใบยี่สิบสองนะคะ ลูกค้านะ อ่ะมาต่อกันที่นะคะ รุ่นต่อมานะคะ เป็นผานขุดมันของสยามสโตล่านะคะ ตัวนี้จะมีหนวดกุ้งให้ด้วยปรับซ้ายขวาได้เช่นกันเป็นใบยี่สิบสองนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะผานขุดมันเหน่งนะคะ ผานขุดมันเหน่งนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ปรับซ้ายขวาได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นใบขุดใบยี่สิบนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ผานขุดมันปอเสรี ราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับซ้ายขวาได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้นะ ใบยี่สิบเหมือนกันนะคะ ใบขุดนะคะ ลูกค้านะ ทางร้านจำหน่ายแค่เงินสดเท่านั้นนะคะ ทางร้านจำหน่ายแค่เงินสดเท่านั้นนะคะ อ่ะ มาต่อกันที่นะคะ ผานยกร่องนะคะ ผานยกร่องนาซ่านะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ผาเป็นใบยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นนะคะ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นใบยี่สิบสี่ อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผานยกร่องนะคะ ปอเสรีนะคะ ใบยี่สิบสี่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นใบยี่สิบสองของปอเสรีนะคะ ราคาจะอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นนะคะ แปดพัน บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะ ผานยกร่อง เอ็น เอส พี นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ผานยกร่องเหน่งนะคะ เหน่งจะผลิตแค่ใบยี่สิบสองออกมานะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้กันเลย ฝั่งนี้นะคะสิเป็นริปเปอร์เน่งนะคะริปเปอร์เน่งสี่ขานะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโรตารี่ของสยามสโตล่านะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ เมตรหกนะคะสิอยู่ที่ราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ เมตรแปดสิอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ทางร้านนะคะจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ เป็นมือหนึ่งนะคะ รถไถมือสองนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ฝั่งนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้กันนะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นนะคะ ตัวตัดหญ้านาซานะคะ ตัวตัดหญ้านาซานะคะ ขนาดเมตรยี่สิบสิเปิดท้ายได้นะคะ กับเมตรสี่สิบนะคะ เมตรยี่สิบของนาซาจะอยู่ที่ราคา สองหมื่น นะคะ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ เมตรสี่สิบของนาซานะคะ จะอยู่ที่ราคานะคะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ขนาดหนึ่งเมตรของนาซานะคะ ราคาจะอยู่ที่นะคะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ขนาดหนึ่งเมตรของนาซาบ่สามารถเปิดท้ายได้นะคะ ลูกค้านะ ไม่สามารถเปิดท้ายได้นะคะ อ่ะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ผานพวนหกใบ ใบยี่สิบสี่ของนาซาราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องสั่งใบอ้อยนะคะ ของตาช่างนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผานพวนห้าใบนะคะ ใบยี่สิบสองของนาซานะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ผานนะคะ ผานห้านะคะ ใบยี่สิบสองของสยามนะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นใบยี่สิบสี่ผานพวนห้าใบของสยามนะคะสิอยู่ที่ราคานะคะ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผานนะคะ ผานซีผานบุกเบิกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของนาซาเป็นใบยี่สิบสองราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ตัวนี้สิเป็นลูกปืนแยกนะคะ ลูกค้านะ มาต่อนะคะที่นะคะ ผานนะคะผานทำรุ่นนะคะผานทำรุ่นของนะคะนาซานะคะตัวนี้นะคะสิเป็นทั้งปุ๋ยสแตนเลสอย่างดีนะคะเป็นผานสับขนาดหกใบนะคะหกใบนะคะผานสับหกใบนะคะราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทใส่รถตระกูล B ได้ทุกรุ่นนะคะเขาลองอ้อยลองมั่นได้สะดวกสบายนะคะเล็กกระทัดรัดนะคะลูกค้านะ อ่ะมาต่อกันที่นะคะตัวตัดหญ้าของ เค พี ดี นะคะราคาอยู่ที่นะคะเมตรยี่สิบ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเมตรสี่สิบอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่ตัวตัดหญ้าสยามนะคะ สยามนะคะหนึ่งเมตรนะคะของสยามนะคะตัวตัดหญ้าราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ อ่ะเมตรยี่สิบของสยามนะคะราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะต่อมานะคะเป็นตัวตัดหญ้าสยามขนาดเมตรสี่สิบราคาอยู่ที่นะคะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ โรตารี่ของนาซานะคะโรตารี่ของนาซาทั้งแถวเลยนะคะหนึ่งสองอ่า แถวที่สามบ่ติ่มนะคะมีสอง สองชิ้นนะคะตัวนี้นะคะของนาซาเมตรหกอยู่ที่ราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะเมตรแปดอยู่ที่ราคานะคะ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทขนาดแปดสิบเซนของนาซานะคะจะอยู่ที่ราคานะคะ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะมาต่อกันที่นะคะโรตารี่สีเขียวตัวนี้นะคะจะเป็นของ Farmatech นะคะ Farmatech นะคะขนาดเมตรเก้านะคะราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะเมตรแปดจะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะเมตรหกนะคะอยู่ที่ราคานะคะเมตรหกนะคะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะอ่ะมาต่อกันที่ขนาดสองเมตรนะคะพี่ใหญ่ของเราสองเมตรนะคะสองเมตรถ้วนนะคะตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าเป็นสองเมตรยี่สิบเจ็ดนะคะจะอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะของฟาร์มาเทคนะคะหัวเกียร์ใหญ่บ่กินรอบเครื่องบ่เปลืองน้ำมันข้อดีของนาซานะคะจะมีปีกข้างนะคะลูกค้านะอ่ะกบขาสกีนะคะอ่ะลูกค้ามักรุ่นใดยี่ห้อใดก็เขามาเลือกมาชมกันได้นะคะที่ร้านแทรกเตอร์นัดสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทางร้านจำหน่ายนะคะรถไถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ